อะไรไหมพี่รุตปกติแล้วเนี่ยกรณี
ครับ
มีผู้เสียชีวิตตายผิดธรรมชาติหนึ่ง
อืม ครับ
ตำรวจต้องมา สองกองพิสูจน์หลักฐานต้องมา
หนึ่งตำรวจสองกองพิสูจน์หลักฐาน
สามหมอ ต้องมาทำการพิสูจน์ทราบเพราะว่าหนึ่งตายผิดธรรมชาติไง
อ่า อืม
ดังนั้นนะต้องเรียนท่านผู้ชมฮะว่าหนึ่งถ้าเราอยากจะรู้ว่าบุคคลใดเสียชีวิตว่าจริง
ครับ
สามารถตรวจสอบได้ตำรวจก็ต้องให้ข้อมูลได้เพราะตำรวจนี่ เป็นหน่วยงานหลักซึ่งบอกว่าเป็นต้นทางแห่งกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ต้องแถลงข้อเท็จจริงให้กับพี่น้องประชาชน
อ่า ครับ
รวมทั้งภาครัฐด้วยครับ
ท่านเลขาธนกิจอยู่ในสายแล้วนะฮะ
ครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ได้ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับ
สวัสดีครับ ครับ
ท่านผู้ช่วยเสกสกล
ครับผม
ถามนิดนึงฮะในปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้ท่านผู้ช่วยเห็นภาพ ที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมเห็นครับเห็นครับเห็นชัดเจนครับผม
ท่านผู้ช่วยมีความเห็นยังไงในเรื่องนี้บ้างครับสำหรับผู้ที่เอาไปแชร์ข่าวซึ่งเป็น fake news แบบนี้ฮะ
อ่า
ในฐานะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีฮะ
ผมเรียนอย่างนี้นะผมยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับว่า
ครับ
ครับ
อย่างท่านรองปิยะ ต๊ะวิชัยพูดมาสักครู่นี้
ครับครับ
นะครับว่าเป็นคนเมานะครับ แต่ด้วยความที่เป็นคนเมาเนี่ย
ครับ
วางแผนในการที่จะสร้างความทำลายเหมือนทำลายเกิดเหตุการณ์ในชุดเดียวกันหลายจุดหลายบริเวณหลายพื้นที่
อ๋อ ครับ
นะครับซึ่งผมเองอาจจะมองอันนี้ส่วนตัวผมนะฮะ
ครับครับครับ
อาจ
อ่า
ในความเป็นส่วนตัวฮะ
จะมองว่า เมาเนี่ยไอ้เรื่องกินเหล้าเมาสุราเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนในใครก็ดื่มได้นะ
ถูก
แต่เราต้องพิสูจน์ทราบว่าไอ้ดื่มเหล้านั้นเนี่ยนะครับก็คือการดื่มส่วนตัวแต่มีการ
ถูก
อืม
ไปรับจ้างทำเคสนี้ขึ้นมาเพื่อให้เกิดภาพที่เสียหายต่อให้คนโจมตีวิพากษ์วิจารณ์ว่า
อ๋อ อ๋อ
เหมือนเหตุการณ์ที่อ้างว่ามีการเป็นโควิดนอนตายบนท้องถนน
อ๋อ
นางสาวยิ่งลักษณ์นะอดีตนายกยิ่งลักษณ์ออกมาพูดอดีตนายกทักษิณก็ออกพูดคนเพื่อไทยคนฝ่ายค้านก็ออกมาพูดกันเต็มเลย
อ๋อ ครับ
ก็อาจจะเป็นการวางแผนหรือไม่อย่างไรซึ่งตำรวจต้องตรวจสอบต้องพิสูจน์ให้ทราบว่า
อ๋อ ครับ
อ่า
ไอ้เคสที่หนึ่งเคสที่สองไอ้จุดที่สามคนคนเดียวกันใส่ชุดเนี่ย
อืม ครับ
นะครับมันเป็นเจตนาหรือเปล่าแต่คง
อืม
ผมว่ามันคงไม่เกี่ยวกับการเมากินเหล้าอะนะไอ้การ
อ่
อ๋อ
กินเหล้าเนี่ยอาจจะเป็นการกินเพื่อย้อมใจหรือเปล่า
า
อ๋อครับ
นะฮะก่อนที่จะลงมือกระทำการใดๆที่รู้ว่ามันผิดกฎหมายแล้วก็ยังไปทำอะไร
อืม
อันนี้ข้อที่หนึ่งก่อนนะข้อสงสัยผมนะฮะ
ส่วนตัวนะครับ
ส่วนตัวนี่เป็นความเห็นส่วนตัวข้อที่สองเนี่ยถ้าสมมุตินะฮะสมมุติว่าชายคนนี้สมมุตินะฮะชายคนนี้เนี่ยถูกจ้างวานมา
ว่ามา ว่าได้เลยครับ ครับครับ ครับ ครับ อ๋อ
เราก็ต้องไปขยายผลว่าใครเป็นคนจ้างวานมา
อืม
อ๋อจะได้ชัดใช่ไหมฮะ
ครับ มีผลเพื่อที่จะต้องการให้เอาไปพูดไปประจานไปสื่อสารในโลกโซเชียล แล้ว
ครับ
อืม
ให้คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าระบบการจัดการไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้โดยเป็นเครื่องมือให้กับคนที่วางแผนเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
สุดท้ายพอเอาไปโพสต์ไปเรื่อยๆก็ให้นะครับคนที่เป็นคนกลางๆนะครับประชาชนที่เป็นกลางๆมองว่า
ครับ
ระบบการจัดการสาธารณสุขมีปัญหาระบบรัฐบาลทำงานแบบบกพร่องอย่างนี้นี่คือสิ่งที่ถ้าเป็นจริงนะเป็นการวางแผนที่เลวร้ายมาก
อ่า โอ้ครับ
นะครับเป็นการวางแผนที่เลวร้ายเหมือนกับการต้องการที่จะทำลาย
อืม
ประเทศชาติประชาชนให้เกิดความสับสนให้เกิดความเข้าใจผิดเป็นการบิดเบือนนี่คือสิ่งที่หนึ่งผิดข้อแรกคือการสร้างสถานการณ์
ครับ
นะครับ
อ่า
ผิดข้อที่สองคือการวางแผนในการที่จะสร้างความทำลายเหมือนทำลายความมั่นคงของการบริหารจัดการรัฐบาลข้อที่สามผิดก็คือในเรื่องการเอาไปเผยแพร่โพสต์ต่อโพสต์ต่อในโซเชียลก็กลายเป็น
ครับ ครับ
fake news ไปเลยทีนี้นะครับก็ผิดข้อกฎหมายเลย
อ๋อ
แสดงว่าผู้ช่วยอยากจะรู้ว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยชื่อเสียงเรียงนามอะไรใช่ไหมครับ
ใช่คือผมอยากจะรู้สองเรื่อง
อืม ครับ
เรื่องที่หนึ่งเนี่ยว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นใครมาจากไหนแล้วสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าเมาจริงหรือไม่นะครับ
ครับ อืม
อืม
อ๋อ
เพราะมันเกิดเหตุการณ์ชุดเดียวกันหลายจุดทำไมจะไป
อ่าอ่าอ่า
ถ่ายภาพในหลายจุดเมาในจุดในจังหวะไปนอนดิ้นนอนชักลักษณะอย่างนี้นะครับ
อ่า
ครับ
มันเป็นเรื่องผิดปกตินะฮะ
ก็คือไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมฮะไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมฮะ
ข้อที่สอง ผมมองว่ามันเป็นเหตุที่น่าสงสัย
อืม อ๋อครับ
อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะนี่เป็นข้อ
อ๋อ
อืม
สงสัยส่วนตัวผมนะส่วนตัวผม
ครับครับครับ
ท่านครับท่าน
ข้อที่สองเนี่ย
ครับครับ
ผมอยากให้ตำรวจขยายผลว่ามันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือไม่อย่างไร
อ่
นะครับมี
อ๋อ
า
ใครสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าถ้ากรณีเมาเหล้าเมายาสุราตามปกติก็ไม่ว่ากัน
อืม
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการถูกจ้างวานมาหรือมีคน
อืม
ครับ
วางแผนมาเพื่อจะมา ใส่ร้ายป้ายสีบิดเบือนข้อเท็จจริงให้สังคมให้ประชาชนได้สร้างความสับสนบิดเบือนข่าวสารโจมตีให้รัฐเสียหายเนี่ยหรือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสียหาย
ครับ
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 ผมว่าตรงนี้ต้องขยายผลว่าใครอยู่เบื้องหลังใครสั่งการใครว่าจ้างมา
โอ้ ครับ
ต้องเอามาดำเนินคดีตามกฎหมายให้หมดครับ
ครับ
ครับ
นั่นแสดงว่าเดี๋ยวทางตำรวจได้ยินได้ฟังแล้วเดี๋ยวคงจะไปสืบสวนสอบสวนผมเชื่อเหลือเกินครับท่านผู้ช่วย
ครับ อ่า ฮะ
ครับผม
ไม่มีอะไรภายใต้แสงอาทิตย์นี้ที่ตำรวจไทยจะทำไม่ได้เ
ใช่ ท่านผู้ช่วยครับ
ใช่
ดี๋ยวดู
อีกนิดนึงพี่หมอฮะท่านผู้ช่วยครับ
ผม ครับ
ครับ
ช่วยกรณีของเหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าทำในสถานการณ์แบบนี้
มันมีเหตุการณ์ตัวอย่างอยู่เมื่อผมดูไปดูในโซเชียลมีอีกเคสหนึ่งนะฮะ
แต่ ฮะ
ครับครับ
ครับ
เคสเดียวกันเนี่ยครับเป็นภาพเดียวกันเนี่ยว่ามีคน
อ่า ใช่
ล้มป่วยในห้างนะฮะ
ครับ
เป็นล้มป่วยในห้างก็ยังไม่รู้ว่า
นี่นะฮะท่านผู้ช่วยกรณีถ้าเป็นคนจริงๆเขาป่วยจริงๆล้มแบบนี้มันจะสะเทือนมันจะเกิดเหตุการณ์
เราก็ยังไม่รู้แต่เขาก็ยังไม่รู้ยังไม่มีหมอไปยังไม่มีอะไรพิสูจน์เหมือนกับคนมันเอาภาพลักษณะนี้คุณสงกรานต์คุณ
ว่าไม่น่าเชื่อหรือไม่ฮะ
ครับ
รุตครับเอาภาพ
ครับ
ครับครับ
ลักษณะว่าสมมติว่าคนแกล้งนอนเป็นลมสมมตินะเป็นฝ่ายที่ต้องการจะบิดเบือนสมมตินะ
ครับครับ
นอนสมมติว่าไปเดินห้างอยู่แล้วก็บิดเบือน สมมตินะถ้า
ครับ
เป็นป่วยจริงเราก็ไม่ว่ากันเราก็ต้องไปดูแลรักษาถ้าเกิดแกล้งถ่ายภาพเฉยๆเอาแกล้งถ่ายภาพเฉยๆเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าถ้าเหตุเกิดที่นี่ ขยายออกเกิดเหตุที่นู่นที่นู่นที่นู่นละ3 จังหวัดกลายเป็นคนคนเดียวกันเนี่ยไปนอนเป็นลมอยู่3จะเป็นป่วยอยู่3 จังหวัดเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงไอ้คนนึงมาโพสต์
โอ้ โอ้
เออ
เกิดที่นั่นที่นี่ที่นู่น3 จังหวัดคนคนเดียวกันอย่างนี้เป็นต้น
โอ้
นี่คือลักษณะที่เขาเล่นกันอยู่ตอนนี้เขาใช้วิธีการอย่างนี้
อ๋อ
เพื่อจะบิดเบือนเพื่อที่จะให้เกิดความเสียหายเสียขวัญกำลังใจต่อเจ้าที่บุคลากรที่ทำงานอย่างหนักขนาดนี้แล้วก็ใส่
ครับ
อืม
ความให้รัฐเกิดความเสียหายว่ามีข้อบกพร่อง พวกนี้กำลังเล่นวิธีการอย่างนี้นะครับผมเห็นว่าอย่างนี้แหละที่จำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมาย
ครับครับ อืม
การที่ประกาศออกมาเรื่องการจัดการก็เรื่องของการบิดเบือนข่าวสารและเรื่องของเฟซบุ๊กที่จะดำเนินการตามมาตรการกฎหมายกระทรวง
อ๋อ
DES นะครับแม้กระทั่งกสทช.ต้องเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการผมว่าชอบด้วยกฎหมายแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าปล่อยอย่าง
อ๋อ
นี่
นี้นะคุณสงกรานต์คุณรุตนะไป
ครับ
ครับ
ไกลเลยคนจะทำแบบไม่เกรงกลัวจดหมายของพรบคอมพิวเตอร์พรบผิดคอมพิวเตอร์ก็ใช้ไม่ได้กฎหมายต่างๆก็ควบคุมไม่ได้ใครอยากจะ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
อืม
ทำอยากจะโพสต์อะไรตามอำเภอใจ
ครับ
สนุกสนานกันเลยแล้วประเทศไทยนะ
อ
เอาล่ะครับ
ครับสนุกสนานกันเลย
า
ครับเอาล่ะ
นะครับมันต้องควบคุมกฎหมายต้องเข้มข้นกฎหมายต้องบังคับกฎหมายต้องชัดเจนทำอย่างนั้นเนี่ยบ้านเมืองอยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้
อา อ
ครับ
นะครับ
า
นี่นะครับต้องขอบคุณท่านผู้ช่วยมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้ในวันนี้
ขอบคุณครับคุณทนายสงกรานต์
ครับ
แล้วก็ชัดเจนในหลายประเด็นครับ
ครับขอบคุณคุณสงกรานต์มากครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
นี่
โอ้โฮท่านพูด
เราเป็นห่วงฮะถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยจริงไม่มีปัญหาเลย
เออ ใช่
เราพร้อมที่จะช่วยแล้วก็
ก็นี่ไง มันสะเทือนไง
สะเทือนไง
มันสะเทือนไปถึงคนที่เขาป่วยจริงเขาล้มจริง
คนที่เขาป่วยจริง ป่วยจริงล้มจริงเนี่ยทำให้เขาขาดโอกาสบางทีนะบางทีเขาป่วยจริงยังไงก็ฝากภาครัฐนะครับทำงานเชิงรุกเลย
เออ เห็นว่าพี่หมอว่าพยายามจะติดต่อหาว่าไอ้คนนี้คือใคร
คืออยากรู้ฮะท่านผู้ชมถ้าท่านมีเบาะแสเดี๋ยวทีมงานเอาภาพขึ้นอีกรอบหนึ่ง
เออ อืม
ว่าชายคนที่ชักกระตุกตึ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 กเนี่ยนะครับว่าเป็นใคร
เออ
ท่านแจ้งมายังทางรายการถึงกับผมเลยแหละผมมีรางวัลนำสืบให้เลยนะครับ 5,000 บาท
เท่าไรครับ 5,000 บาท
มอบเลยให้เลยครับ
ถ้าเจอว่าชายคนนี้เป็นใครอยู่ที่ไหน
ท่านแจ้งชื่อนามสกุลมาว่าเขาเป็นใครผมมอบให้ส่วนตัวเลย
อา
5,000บาทเราอยากจะรู้ฮะว่า
ครับ
พี่ที่ล้มไปนั้นเมาจริงหรือไม่จริงเป็น
เออ